1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ เปิดรับสมัครรอบที่3วันที่8ถึง22ตุลาคมนี้ หลังปิดรับ2รอบแรกมีเกษตรกรสมัครเข้าร่วมโครงการแล้ว 33,500 ราย กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวนาชาวไร่ และท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยช่องข่าวของชาวเกษตรเป็นประจำอีกเช่นเคยครับ พบกันคลิปนี้กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็มีข่าวสาร โครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่มาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสารกระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวรวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ นายทองเปลวกองจันทร์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยภายหลังเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการบริหารโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ครั้งที่ 5/2563 ณ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่า ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้จัดทำโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ มาเป็นแนวทางดำเนินโครงการ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาด ของไวรัสโคโรนา 2019 บรรเทาปัญหาการว่างงาน ลดปัญหาการเคลื่อนย้ายแรงงานภาคเกษตรกรรม ไปสู่ภาคอื่นๆ และสร้างความเข้มแข็ง ให้ชุมชนในท้องถิ่นให้มีความมั่นคง ในการผลิตอาหารมีทางเลือกมีอาหารมีอาชีพมีความอุดมสมบูรณ์ โครงการดังกล่าวนอกจากจะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะสั้นแล้ว ยังช่วยสร้างความแข็งแกร่ง ให้กับเศรษฐกิจไทยในระยะยาว เกษตรกรสามารถเลี้ยงตนเอง และสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อย่างพอเพียงและยั่งยืน โดยกำหนดเป้าหมายผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 96,216 ราย แบ่งเป็นเป้าหมายเกษตรกร 64,144 ราย เป้าหมายการจ้างงานเกษตรกร 2,072 ราย ครอบคลุมพื้นที่ 4,009 ตำบล 75 จังหวัด ในที่ประชุมมีมติขยายเวลารับสมัครเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่รอบที่ 3 รวมถึงมีมติพิจารณาปรับปรุงคุณสมบัติในการสมัครเกษตรกร และการจ้างงานระดับตำบล ให้มีการผ่อนปลนในเรื่องของหลักเกณฑ์ต่างๆ ลงจากรอบที่ 1 และที่ 2 โดยสามารถศึกษารายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และจะเริ่มรับสมัครในรอบที่ 3 ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 22 ตุลาคม 2563 สำหรับเกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถสมัครด้วยตนเอง ผ่านทางระบบออนไลน์ หรือยื่นใบสมัครด้วยตนเอง ได้ที่เจ้าหน้าที่เกษตรตำบล หรือที่สำนักงานเกษตรอำเภอในพื้นที่ ขณะที่การรับสมัครเกษตรกรเข้าร่วมโครงการในรอบที่ 1 และรอบที่ 2 ได้ปิดรับสมัครลงแล้ว สรุปผลการสมัครเข้าร่วมโครงการในรอบที่ 1 เกษตรกร 20,357 ราย ผู้จ้างงาน 25,137 ราย และรอบที่ 2 เกษตรกร 13,143 ราย ผู้จ้างงาน 6,477 ราย รวมทั้งสองรอบมีจำนวนผู้สมัครทั้งหมด 65,114 ราย แบ่งเป็นเกษตรกร 33,500 ราย ผู้จ้างงาน 31,614 ราย ขณะนี้กรรมการขับเคลื่อนโครงการในระดับจังหวัด อยู่ระหว่างเร่งพิจารณาคุณสมบัติของผู้สมัคร และคาดว่าจะเริ่มขับเคลื่อนโครงการและเริ่มจ้างได้ภายในวันที่ 30 ตุลาคมนี้ ครับนี่ก็เป็นข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็กราบขออภัย และหากพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมท่านใดสนใจจะสมัครเข้าร่วมโครงการ ก็สามารถศึกษารายละเอียดตามเว็บไซต์ข้างบนหน้าจอที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี มีเงินใช้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน สำหรับคลิปนี้กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขอลาแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ